สวัสดีค่ะอิสานบ้านสาวเฉิ่มค่ะพี่น้องมื้อนี้นะคะจะมาบอกเคล็ดลับการทำหน่อไม้ส้มเนาะค่ะสูตรบ้านสาวเฉิ่มเลยนะคะพี่น้องเนี่ยค่ะนี่เป็นหน่อไม้ไผ่ป่านะคะที่เขานำมาเฮ็ดมื้อนี้เนาะค่ะหน่อไม้ไผ่ป่าค่ะรุ่นใหญ่เนาะค่ะเหมาะสำหรับที่ว่าเฮ็ดหน่อไม้ส้มก็คือหน่อยาวเนาะค่ะหรือพี่น้องมีหน่อไม้ไผ่เลี้ยงหน่อไม้กิมซุงหน่อไม้ตรงหน่อไม้หยังก็เฮ็ดได้หมดนะคะ มาค่ะเริ่มจากการปอกเลยปอกหน่อไม้เนาะค่ะ
ลูกมันนั่น
ปอกหน่อไม้ค่ะ อืม ปึ๊บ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  ตรงนี้ก็ใส่ได้แล้วค่ะเป็นบ้องแล้วค่ะ นี่เขาก็ปอกละเรียบร้อยเอาแต่ส่วนที่อ่อนที่กินได้ค่ะ ปอกเลยนี่เรียบร้อยเราไปพร้อมค่ะเราติ้วเพิ่นออกนี่พี่น้อง น้องใหม่เขาจะได้ขาวดีตรงเขียวๆนี่เราออกค่ะ อืมเสร็จค่ะ อืม เห็นมันปอกเนาะ อืม ค่ะ ปอกเสร็จแล้วเนาะค่ะไปเบิ่งขั้นตอนกันทำต่อไปเลยค่ะพี่น้องหลังจากเขาปอกแล้วค่ะไอ้ซ่อมให้เรียบร้อยเพราะว่าตรงนี้แต่ค่ะมันสิบ่งามเนาะค่ะเราออกให้เรียบร้อยไปเบิ่งขั้นตอนต่อไปค่ะ ปอกเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเขากับเราซ่อมเรียบร้อยเนี่ยค่ะเห็นบ่ค่ะเราติวเรายังเพิ่นออกเรียบร้อยแล้วก็จะได้ออกเนาะก็จะได้ออกหน่อไม้ออกมาประมาณนี้เนาะค่ะเนี่ยพี่น้องจะได้ออกมาหน่อไม้ประมาณนี้ค่ะขั้นตอนต่อไปเขากับฟักเลยค่ะแบบเนี้ย ไปเลยนะคะ ฟักกลางแล้วแต่พี่น้องนะคะมาความตอนน้อยตอนใหญ่ก็แล้วแต่ค่ะแต่ว่าถ้าว่าเนี่ยเสริมแนะนำกับแนะนำกับพยายามเฮ็ดแบบตอนมาลงโค้งข้างไปลดค่ะเพราะว่าตอนน้อยหลายนี่ เวลาเขาคั่นเขายังไปน้ำน้ำหมดค่ะ อืมฟัก ฟัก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  อืม ค่ะ ปึ๊บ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  นี่ค่ะเราไปเลยอืม ปึ๊บ เห็นไหมค่ะตอนน้ำมันสมออกมาก็จะประมาณนี้ค่ะปึ๊บ นี่ตอนยังเสียเขากะ ใส่เลยค่ะ อืม ฝาก อืม นอยาวด้วยค่ะใส่ดีเสริมลืมบอก อืม ฝากฝากฝากสางไปเลยค่ะ ต้องย่านตอนใหญ่เด้อพี่น้อง บัดเพิ่นเป็นเป็นบัดเพิ่นเป็นเขาไปแซ่เกลือแซ่อย่างนั้นบ่ค่ะอ่อนอวยสวยดีงาม เข้ากันไปหมดค่ะว่ามีไม่ได้แยกเป็นไม่ได้แยกเป็นตอนไปตอนมันแบบนี้ค่ะ เนี่ยก็ใส่เอาจนหมดเลย ไม่ต้องได้ทิมนะคะตรงได้อ่อนใส่ได้หมดค่ะ นี่ฝากไปเลยนี่ อืมปึ๊บปึ๊บนี่ใส่ได้หมดค่ะนี่เด็แล้วละนอนหนึ่ง ฟากไปเรื่อยๆค่ะเนี่ยพี่น้อง ฟาก กำไว้น้ำแน่ค่ะคือเขาฝากเลิกเด้เขาจะเสริมเส้นไหลมากฝากเลิกค่ะแบบนี้เลยเพราะว่ามันจะว่าได้ฝากดูค่ะ แล้วก็มาเหลาซอยเลยไปเนี่ยค่ะปึ๊บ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 นี่ค่ะ
นี่ครับ
สิได้เส้นน้ำไม่สมแบบนี้แล้วค่ะนี่พี่น้องฝากไปเลย นี่ก็ยังเหลาได้อีกอยุ่เนี่ยค่ะเพราะว่าเขาฝากเลิก เหลาไปเลย อืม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  ค่ะแต่ความเร็วกะ เหลือแต่พี่น้องมากน้อยมากน้อยๆกับฟักดูดูค่ะ อืม น้อยๆกับฟักดูดู อืม อืม ฟักไปเลย ค่ะ อืม เสร็จแล้วค่ะเดี๋ยวเสริมพาไปเบื้องขั้นตอนต่อไปเนาะค่ะหลังจากฟักแล้วเอาไปเฮ็ดอย่างต่อเนาะค่ะ หน่อไม้ทั้งหมดจะเสริมใส่หน่อไม้ห้าโลเด้อค่ะมื้อนี้นะคะหน่อไม้ห้าโลเอาจะใส่เกลือนะคะแบบนี้เลยพี่น้องกำเอาค่ะเกลือเขาเนี่ยค่ะห้ากำนะคะ เอ้ยสามกำเซสามกำก็ได้ค่ะเพราะว่าตอนเขาคั่นนะตอนเขาคั่นนะเขาจะได้ใส่อีกอยู่นี่ค่ะสามกำแล้วก็เติมน้ำเปล่าค่ะน้ำดื่มเขานี่เลยนะคะ เติมเลย อืม
รวมมาเลย
เอาพอถ่วมพอค่ะ เซ่กันแนะนำไม่เซ่กันละมังพอแล้วค่ะแนะนำเส้นกะละมังพลาสติกเด้อค่ะพี่น้องแนะนำเส้นพลาสติกค่ะเพราะว่าไปใส่รู้ใส่หยังเดี๋ยวเพิ่นสอดนะคะแนะนำเส้นพลาสติกเนี่ยพี่น้องนี่แหละเสร็จแล้วค่ะไม่ต้องเฮ็ดหยังเลยนะคะอันนี้เขาก็จะมักไว้นะคะ
จะคืนเลย
สองคืนค่ะพี่น้องสองคืนนะคะ
ตามกะละมังไปน้ำเนี่ย
นะครับ
กะละมังนี่บ่ได้
ค่ะไปเซฟไปสองคืนนะคะเดี๋ยวจะเสริมจะพาไปเบื้องขั้นตอนต่อไปเนาะค่ะเพราะว่าไอ้ล้อเพิ่นได้สองคืนก่อนค่ะ ค่ะพี่น้องเนี่ยค่ะอันนี้ก็ครบสองคืนแล้วเนาะค่ะ
จ้า
สองคืนแล้วก็จะออกมาเป็นยังซี่
สวัสดีจ้า
<laughs> สองคืนแล้วค่ะหลังจากที่เขาเซไว้นะค่ะนั่นแหละ
จ้า
สองคืนแล้วเบื้องสินมันจะอ่อนขึ้นนะแม่เนาะสาวเป็นเบื้องก้อนนั่นแม่เนี่ยเนี่ยค่ะจะเป็นน้ำมันแข็งๆเอาเซใส่เกลือมันจะขาวแล้วก็อ่อนเลยค่ะ
จ้า
ขึ้นเลย สาวออกจากน้ำที่ว่าเขาเซแล้วค่ะ
จ้า
น้ำตัวนี้อย่าเพิ่งถิ่มนะพี่น้องยังใส่ประโยชน์ได้อีกอยู่ค่ะ เพื่อน้ำมันเขาอันคั้นมันบ่ออกน้ำบ่พร้อมสิเขาเก่าตัวนี้ใส่ได้หน่อยนึงเนาะแม่เนาะ
จ้า
ผู้ลังคนเพิ่นเอาน้ำเขามาแล้วค่ะสมัยตะกี้
ขอสักก่อน
น้ำมาเขาหันค่ะ
ขอสักก่อนเพราะว่าแม่สิได้
ค่ะไปค่ะไปเบิ้งวิธีขั้นเลยเนาะค่ะ นี่ค่ะสิ่งที่เราต้องเตรียมเนาะค่ะมีเกลือเด้อค่ะ
จ้า
เกลือเขาก็ใส่ตอนนั้นเขาใส่แบบไอ้เสริมคลิปบอกว่าห้ากิโลใส่เกลือสามกรัมเนาะค่ะ
แบบที่ขั้นเขาก็มาใส่แล้วก็ซีมเอาละจ้ะ
มาสิขั้น ซีมเอาปะเนี่ยค่ะ
จ้ะ
อันนี้ก็สิประมาณใส่สองกรัมเนาะค่ะ
จ้ะ
ข้าวสารข้าวสารนี่เป็นข้าวสารข้าวเหนียวเด้อค่ะ
จ้ะข้าวเหนียว ก็ใส่กาเอาละจ้ะ
แล้วก็ใส่กาเอาค่ะขั้นไปเลยปะเนี่ยค่ะ นวดไปแบบนี้เด้อค่ะ นวดเพื่อไว้มันเข้ากันหมดแล้วแม่เนาะ
จ้ะ
และเส้นมันก็จะอ่อนอีกบ่ต้องย่านมุนนะค่ะเส้นน้ำไม่เหนียวดี บีบไปเลยบ่ต้องย่านมุน อืมขั้นไปเลยเนาะอืมสอนเส้นน้ำใหม่นี่แม่
มันไม่อ่อนเลย
อืมหน่อไม้ไผ่ป่าเนี่ยค่ะมันเฮ็ดหน่อไม้ส้มแซ่บอีหลีเด้อค่ะ น่ะ หมดพลังกูนี่ค่ะ
<laughs> หมดพลัง
ขั้นไปเลย
ใส่เลยใส่พลังไง
เส้นหน่อไม้ส้มขาวๆนะค่ะอยู่ในกล่องนี่บ่รู้ว่าเป็นสีใดเนี่ยประมาณนี้ อืมขาวดีอีหลีเด้ขาวงามเลยค่ะ ขั้นไปเนี่ยละค่ะบ่นั่นดอกนะแม่น้องบ่ต้องใส่เกลือหลายเด้อค่ะยิ่งพี่น้องที่ว่าเฮ็ดกินเร็วๆนี่แฮงบ่ต้องใส่หลายค่ะ
จ้ะ ใส่พอดีแหละ
ใส่พอดีล่ะพี่น้องค่ะนังสิล่ะสีมน้ำเพิ่นเบิ่งหน่อยนึงหรือว่าสีมเส้นก็ได้ค่ะ
จ้ะแมงแมงใหม่
น้อยนึง
<laughs> ออกกัน คืนคืนมันมีแมงใหม่
อืม อ่อนดีนะแม่เนาะ
แม่น
อ้วรั่วบ่ได้เป็นค่ะ สำหรับพี่น้องที่กินโดนเขาก็ใส่เกลือลงไปเนี่ยประมาณแต่ว่าก็เฮ็ดพอดีแหละค่ะบ่ต้องเฮ็ดเค็มเด้อค่ะเนาะไม่สมนะ เพิ่นบ่เปื่อยแน่นอนคันเฮาเฮ็ดถูกต้องวิธี
เออไปฮอดเพิ่นก็เฮ็ดกินได้รสจ้ะ สั่งไปแล้วก็กินได้รสสินะสมแล้วนะ
อืมนวดไปก่อนค่ะเดี๋ยวค่อยแค่นี้ก็แม่นแล้วเนาะแม่เนาะให้แม่นวดไปเนี่ยค่ะ
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
อืมได้แล้วไปเนี่ยแม่
ได้แล้วจ้ะ
เบิ่งเส้นอยู่แม่สาวให้เพิ่นเบิ่งเนี่ย
จ้ะ
พุ่นน่ะอ่อนอ้วรั่วดีแล้วค่ะพุ่น
จ้ะอ่อนดีดีจ้ะ
อืม นี่ล่ะค่ะบ่ต้องเฮ็ดน้อยหลายเวลาพี่น้องเวลาเฮามาแซ่น่ะบ่ต้องย้านเพิ่นแบบว่าสิบ่อ่อนเนาะแม่เนาะอืมตอนใหญ่ๆนี่แซ่บเวลาเฮาซุปเฮาหยังเฮาก็ได้อรรถรสกินดีกว่ากันอีกค่ะน้อยหลายมันฝอย
จ้ะ
ฝอยโพดสาวไปไปกับน้ำหมด
จ้ะ
มาค่ะบัดนี้ค่ะบรรจุภัณฑ์ที่ว่าเสริมเฮ็ดส่งให้พี่น้องเนาะค่ะก็จะเป็นแบบนี้เด้อค่ะ นี่ค่ะเป็นขวดเนาะค่ะขนาดหกร้อยซีซีเด้อค่ะแต่ว่าเขาใส่เข้าไปแล้วแม่ลองสั่งให้แล้วนะคะแปดร้อยกรัมเนาะแม่เนาะขวดนึงเนี่ยค่ะแปดร้อยกรัม พุ่นนะค่ะนี่เขาจะใส่ขวดแบบนี้นะคะ ไปค่ะไปยัดเลยเป็นนี่ค่ะ ยัดไปเลยเด้อค่ะนี่พี่น้อง ใส่เวลาขั้นตอนนี้ล่ะโดนเติบแต่ว่าตัวนี้มันใส่ล่ะมันกินได้โดนแล้วก็กุ้มโดนค่ะพี่น้อง อยู่ในขวดนี่ดีกว่าอยู่ในกระปุกอยู่ค่ะอยู่ในกระปุกนี่ถ้าไม่ได้มาตรฐานอีหลีนี่เปื่อยเนาะแม่เนาะ
แม่
ลองเฮ็ดนี่บ่แม่นว่าสูตรเสริมเปื่อยเด้อค่ะแต่ว่าหมายถึงว่าพี่น้องเพิ่นเฮ็ดน่ะเพิ่นสิเปื่อย แต่ว่าเฮ็ดไว้กินแล้วเสริมกับเฮ็ดกับแม่ใส่ถังไปเลยค่ะ อันนี้เขาเฮ็ดเป็นจูไว้จะส่งให้พี่น้องกะนี่ล่ะค่ะ
จ้ะใส่ขวดแล้วสิอยู่ได้โดน
ใส่ขวดอยู่ได้โดน
มันใส่กระปุกใส่หยังสิออกดำหลายจ้ะ
จ้า อืม เนี่ยก็เติมยัดไปน้ำเติมน้ำไปน้ำแต่เขาเน้นนะอันเน้นต้อนหลายกว่านะค่ะเนี่ยพี่น้องสังเกตเบื้องน้ำไม่สมสมเราจะไม่ค่อยมีน้ำค่ะน้ำเนี่ยเอาไว้เกลี่ยเส้นมันซื่อๆ
เดี๋ยวเส้นไว้ก็จนมันสีดำแล้วมันไม่นาน
จ้า คุ้มค่าพี่น้องทำไมใส่ก็เป็นเกือบเป็นโลโลสองโลพุ่นล่ะ ทำไมใส่หลาย สสีย้ำแนวเนาะแม่เนาะ คุ้มค่าเนี่ยค่ะแล้วก็อีกอย่างพี่น้องก็ปลอดภัยดีเพราะว่าไม่ได้ใส่สารกันบูดกันเสียอีหยังเลยค่ะเป็นหน่อไม้แท้ๆเลยนะค่ะ เอากระเสียนี่ตลอด ยัดไปแน่ ตอกหลงบนนี้เนี่ยค่ะ <laughs> บัดสีนั่นแหละก็ตอกหลง นี่ค่ะ ใส่ไปเลย ตัวที่เต็มด้วยนะแม่นะ
ใส่เกลือ
ต้องยัดลงเต็มๆอีกด้วยค่ะ
อัดให้แน่นจ้ะ
อัดให้แน่นๆพูดนะ ต้องรุ่นนี้เลยค่ะ พูดนะค่ะรุ่นสียัดลงเกือบว่าได้ค่อยพอ
จ้ะ จ้ะ
เออ
ใส่น้ำไว้ให้ใส่หลาย
ปิดเลยแบบนี้พอมันใส่น้ำไหลก็บดันเนาะแม่เนาะ
ที่ดัน
สิดัน ขาวจั่วเลยล่ะค่ะเอาไปจากสามมือแห้งขาวคักกว่านี้อีกเด้อค่ะ
จ้ะ
นี่เรียบร้อยแล้วหนึ่งขวด
จ้ะ
ค่ะ
จ้ะ
เดี๋ยวยัดอีกก้อนค่ะ นี่ค่ะหน้า หน้าสมหน้าผู้เอ็ดเนาะไม่สมเนาะค่ะแม่สวัสดีผู้ชมนะค่ะ
ฮ้อนจ้ะ ฮ่าฮ่าสวัสดีจ้า โอ้ฮ้อนหลาย
นี่ค่ะ แต่ว่าเราสวัสดีไปแล้วว่างานสมบริไทยแล้วค่ะ
จ้า
<laughs> นี่ค่ะ
มาแล้วจ้ามาเฮ็ดน้อยสมใส่นะจ้า
ยัดไปจังสิเด้อค่ะ ไม่น้ำไม่สมค่ะพี่น้องขาวปิ้งใส่ได้ละค่ะหลังจากเขายัดแล้วแล้วเนาะค่ะ แต่ว่ามันกลับมาขั้นตอนนี้แหละค่ะยากแน่ค่ะสินะยัดอยู่นี่เพราะว่ามันเป็นแนวหน่อยเนาะ
แม่หน่อยจ้ะ
ถ้าหาใส่กระปุกแดงกันบ่บึดเดียวนะ ว่าสิลองเฮ็ดอยู่ดีใส่กระปุกแดงนะแต่ว่าย่านเวลาเราส่งนั่นล่ะค่ะมันส่งยาก
ยังคืนเนี้ย
เวลาเราส่งเข้าไปนะส่งยากแน่กระปุกใหญ่นะเพราะว่าพวกนี้มันจะดันนะคะเวลามันเกิดแบบเป็นสมเป็นหยังมาแล้วมันดัน แต่ว่าคันอันนี้บ่มีปัญหาเลยนะคะส่งสบายดี ก็เลยต้องได้เฮ็ดสูตรนี้ก็ดีแน่เนาะแม่เนาะ ถึงจะขั้นตอนแบบหลายขึ้นนะคะการยัดนี่หลายขึ้นแต่ว่ามันก็สะดวกดีเวลาเฮาอัน อัน ยัดค่ะ ยัดไปเรื่อยๆแบบนี้แหละค่ะ เสร็จแล้วเสริมก็ค่อยสิยัดซอยกันพี่น้อง ให้แม่นั่งเฮ็ดไปอยู่นี่แต่ละมือมือหนึ่งมือหนึ่งก็สมมติว่าได้นี่ค่ะยี่สิบสามสิบขวดเนาะค่ะ
แต่เห็นห้างหนึ่งอยู่บ้าน ห้างมือหนึ่ง
อืม อืม ยัดไปเรื่อยๆค่ะนี่พี่น้อง
ห้างบอกคนนี้
นี่ ค่ะ อืม โอ้เต็มอัด
อัดแล้วจ้ะ
เต็มปานใดก็ยังบ่พอค่ะเรายัดจนกว่าจะยัดลงบ่ได้ <laughs> ยัดจนกว่าจะยัดลงบ่ได้ค่ะคุณน่ะ รู้ค่ะ แล้วแล้วเฮาก็มามาเนาะแม่เนาะนำมาเซตเบิ่งค่ะบัดนี้ ให้เสร็จแล้วเฮาก็นำมาเซต ล้างน้ำก่อนค่ะไป ล้างน้ำแล้วก็เซตเนาะจะได้บรรจุไว้ค่ะ นี่ค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะก่อนนั้นเฮาก็นำมาเซตนี่พี่น้อง
จ้า
ล้างดีๆแล้วเนาะค่ะก็จะออกมาเป็นประมาณนี้นะคะน้ำไม่สมขาวจั่วเลยค่ะพุ่นน่ะ
จ้า
อืม ขาวดีแล้วก็นำมาเซตให้แม่เซตค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเฮาก็สิใส่ถุงแบบนี้ไว้เนาะค่ะเพื่อจะเอาน้ำไปส่งให้พี่น้อง น้ำไปก็สามารถทานได้เลยนะค่ะพี่น้องเปรี้ยวแล้วค่ะ
จ้า
เปรี้ยวแล้ว
สมแล้วจ้ะ
แต่ว่าหากเก็บไว้นะค่ะเก็บไว้ประมาณปีนึงก็ได้เนี่ยค่ะปีก็กว่าพุ่นละเนาะแม่เนาะก็บ่เป็นหยังค่ะพี่น้องที่สั่งไปหลายก็บ่ต้องย่านมันเสียเด้อค่ะเก็บได้ปีกว่าๆค่ะ
จ้ะ
นี่ เศษให้ปวดแห้งๆแล้วก็ไปเก็บใส่ถุงไปแบบนั้นเนาะค่ะฝาสีดำก็มีเด้อค่ะพี่น้องบางทีส่งไปพี่น้องเป็นฝาสีดำบางทีอัน
จ้าลางเที่ยก็ซื้อได้ฝาสีเขียว
ขวดที่เพิ่นเอามาเนี่ยค่ะมันเป็นฝาสีดำเนาะค่ะปริมาณขวดคือกัน
ขาด ขาดสีขาวไปแล้ว
ค่ะฝาสีขาวมันเก่าสีดำมาเนาะค่ะ
จ้ะ
ค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะจะเสริมกับน้ำสูตรหน่อไม้ส้มเนาะค่ะมาฝากพี่น้องเลยค่ะลองเฮ็ดเบิ่งนะค่ะสูตรหน่อไม้ส้มง่ายๆเนาะพี่น้องสามารถหาได้เองเลยเพราะว่าจะเป็นหน่อไม้ไผ่บ้านไผ่บ้านไผ่ไอเลี้ยงน้อง
เลี้ยงไปเลี้ยงน้อง
ค่ะแต่ว่าของเขาในเลือกเฮ็ดนี่เป็นหน่อไม้อัน ไอ
ไปไป
ไผ่ป่าค่ะจะเป็นรสชาติแซ่บเนาะค่ะเป็นหน่อไม้ธรรมชาติเนาะค่ะ จังได๋ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เสริมและในหูดำอ้อมไอ้ครอบครัวนำเด้อค่ะคลิปนี้ก็เอาสูตรหน่อไม้ส้มแม่ฮู้เนาะค่ะมาเฮ็ดให้พี่น้องได้รับชมแซ่บๆนำกันค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
เจิมฮักพี่น้องเด้อค่ะ